สวัสดีค่ะเพื่อนๆอากาเซ่วันนี้ก็กลับมาพบกับใหม่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็คือแบบมีเรื่องราวดีๆมาเมาส์มอยให้ทุกคนได้ทราบกันอีกแล้ว ก็คือแบบเป็นอะไรที่น่ารักมากเลย ซึ่งพี่เจบีนะคะ ก็ได้ส่งคลิปส่งตรงจากประเทศเกาหลีเลยมาให้อากาเซ่ชาวไทยนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ใจความในคลิปมีดังนี้เลยค่ะ สวัสดีครับ ผมก็เซเว่นเจบีครับ เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นี้เป็นปีที่มีความหมายสำหรับผมมากๆเลยครับ โดยเฉพาะคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยทั้ง สาม รอบ ยังคงรู้สึกประทับใจและเป็นที่น่าจดจำมากสำหรับผม ดังนั้นในครั้งนี้ ผมจึงอยากเชิญทุกคนมาร่วมคอนเสิร์ต Tape Press Pause Encore in Bangkok ซึ่งกำลังจะจัดขึ้นที่ Impact Arena เมืองทองธานี ในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เปิดจำหน่ายบัตรที่ ThaiTicketMajor วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หวังว่าเราจะมาร่วมสร้างความทรงจำที่น่าประทับใจด้วยกันอีกครั้งนะครับ แล้วเจอกันนะครับ คนดี ฟังแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างคะเธอ เขาเรียกเราว่าคนดีของเขา เราเป็นคนดีของเขาอะทำไงได้เนาะ คนมันสวยอะเนาะ <laughs> หลงตัวเอง ฉันน่ะหลงตัวเอง <laughs> เขาไม่ได้หมายถึงฉันเลย เขาหมายถึงอากาเซ่ทุกคน อากาเซ่เป็นไงกันบ้างคะ แบบฟังแล้วแบบเราต้องไปให้กำลังใจไปร่วมสร้างความทรงจำที่น่าประทับใจอันนี้กับพี่ เจ บี อีกครั้งหนึ่ง แต่หนึ่งในนั้นคือใหม่ไม่ได้ไปนะทุกคน ไม่ได้ไม่อยากไปนะ อยากไปมาก เพราะรอบที่แล้วพี่ เจ บี มาก็ไม่ได้ไป รอบนี้ก็อยากไปมาก แต่พอดูปฏิทินแล้วเนี่ยคือมันตรงกับช่วงตรุษจีน มันตรงกับช่วงเทศกาลตรุษจีน ซึ่งแบบบ้านแฟนของฉันก็คือเป็นคนจีนใช่ไหม ก็คือแบบมันต้องไหว้ตรุษจีนเธอ ฉะนั้นคือแบบฉันเป็นคนเดียวที่ทำกับข้าว ฉะนั้นก็คือแบบเห็นฉันกะโหลกกะลาตลกโขกฮาอย่างนี้ แต่คือฉันเป็นคนที่ทำกับข้าวให้เขาไปไหว้ตรุษจีนกัน ฉะนั้นคือแบบมันขาดฉันไม่ได้ ฉะนั้นฉันไม่ได้ไปเจอพี่ เจ บี อีกแล้ว แล้วทีนี้คือแบบมันรู้สึกเสียดายแกไม่รู้ว่าเออเราต้องรอพี่ เจ บี ออกจากกรมถึงจะได้มีคอนเสิร์ตอีก โอ้โห แบบเสียดายมาก คือใครที่ไปได้ก็คืออยากจะให้ไปกันนะคะ เพราะว่าอีกไม่นานพี่ เจ บี จะเข้ากรมแล้ว ฉะนั้นก็คือให้ไปกันเยอะๆเลย เพราะว่าพอพี่ เจ บี เข้ากรมแล้วก็คือนับไปอีกสองปีแล้วกว่าจะได้เจอพี่ เจ บี อะเธอ คือแบบมันรอคอยเธอนานแสนนาน คือแบบรู้ว่าอากาเซ่ทุกคนรอได้ แต่คือช่วงนี้ถ้าเกิดใครไปได้ก็คือไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ไปเก็บเกี่ยวความทรงจำและความรู้สึกเอาไว้ก่อน แล้วก็จะได้มีกำลังใจในการรอเขาต่อไปนะจ๊ะ ยังไงก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ อากาเซ่ค่ะ สวัสดีค่ะ